ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงรักเราและพระองค์ได้ทรงยอมสละชีวิตของพระองค์เพื่อเป็นค่าไถ่ในชีวิตเราทั้งหลายพระองค์ทรงซื้อเรามาด้วยราคาที่สูงยิ่งคือด้วยพระโลหิตด้วยชีวิตของพระองค์พระองค์เจ้าเราไม่สามารถจะตอบแทนพระคุณของพระเจ้าได้อย่างหมดสิ้นแต่เราทั้งหลายตั้งใจโอ้ว่าเราจะเชื่อฟังเราจะรักพระองค์เราจะตอบสนองต่อพระองค์อย่างถูกต้องวันนี้ขอน้อมรับพระวจนะ ที่เราจะได้ยินและเราตั้งใจจะประพฤติตามและตอบสนองต่อเสียงของพระเจ้าอย่างถูกต้องเราจะไม่ฟังและผ่านไปแต่เราจะฟังแล้วนำไปปฏิบัติตามลงมือทำตามนิมิตที่พระเจ้าทรงเรียกเราทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์ ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ในเดือนธันวาเนี่ยก็เป็นเดือนที่เราก็รู้ว่าเป็นเดือนพิเศษที่เราจะประกาศพิเศษนะซึ่งจริงๆเราต้องประกาศอยู่แล้วนะครับเป็นเดือนคริสต์มาสดังนั้นเนี่ยผมมีโอกาสได้ คิดถึงพระคัมภีร์ตอนหนึ่งที่เราจะมีโอกาสได้มาอ่านด้วยกันและเราจะได้มาดูข้อคิดด้วยกันว่าพระเยซูเป็นแบบอย่างในการประกาศอย่างไรบ้างในพระธรรมมัทธิวบทที่เก้าข้อสามสิบห้าถึงสามสิบแปดนะครับเราจะอ่านออกเสียงทั้งหมดเลยนะครับ เอาฉบับหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเป็น เป็นหลักก็แล้วกันนะครับ มัทธิวบทที่เก้าข้อที่สามสิบห้าถึงข้อที่สามสิบแปดเราจะอ่านออกเสียงด้วยกันหนึ่ง สอง สาม พระเยซูจึงเสด็จดำเนินไปตามนครและหมู่บ้านโดยรอบ ทรงสั่งสอนในธรรมศาลาของเขาประกาศข่าวประเสริฐแห่งแผ่นดินของพระเจ้าทรงรักษาโรคและความป่วยไข้ทุกอย่างของพลเมืองให้หาย และเมื่อ พระองค์ทอดพระเนตรเห็นประชาชนก็ทรงสงสารเขา ด้วยเขาถูกรังควานและไร้ที่พึ่งดุจฝูงแกะไม่มีผู้เลี้ยง แล้วพระองค์ตรัสกับพวกสาวกของพระองค์ว่า ข้าวที่ตองเกี่ยวนั้นมีมากนักหนาแต่คนงานยังน้อยอยู่ เหตุนั้นพวกท่านจงอ้อนวอนพระองค์ผู้เป็นเจ้าของนาให้ส่งคนงานมาเก็บเกี่ยวพืชผลของพระองค์และบัดนี้คนงานเหล่านั้นก็กำลังเดินเข้ามาแล้ว นะนั่งให้เต็มเลยนะครับเพราะเราจะไปในเรื่องเดียวกันในบ่ายวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องของการประกาศนะครับเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นที่สุดนะครับ นะ ในพระธรรมมัทธิวบทที่เก้าข้อสามสิบห้าถึงข้อที่สามสิบแปดนะครับน้องๆที่เข้ามานะครับตามมาทันนะครับโอเค เมื่อผมคิดถึงเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมก็คิดถึง แบบอย่างของพระเยซูไง พระเยซูมาประกาศ ข่าวประเสริฐใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ผมจึงให้หัวข้อว่า อะไรฮะหัวข้อว่าอะไรครับ เลียนแบบการประกาศแบบ พระเยซูนะครับในมัทธิวบทที่เก้าข้อที่สามสิบห้าถึงข้อที่สามสิบแปดเป็นพระเยซูเองใช่ไหมที่ออกไปประกาศและสาวกก็ไปกับพระองค์ด้วยเราก็จะมาดูง่ายๆดูข้อคิดที่เราจะได้ว่าเออพระเยซูทำยังไง นะครับในการออกไปประกาศแผ่นดินของพระเจ้านะครับเพราะพระเยซูมาในโลกนี้ก็เพื่อประกาศอาณาจักรของพระเจ้าแผ่นดินของพระเจ้านะนำคนบาปกลับสู่ แผนการกลับสู่ความรอดกลับสู่ชีวิตนิรันดร์ใช่ไหมครับนี่เป็นส่วนหนึ่งของพระราชกิจที่พระเยซูทำในนี้บอกว่าพระเยซูจึงเสด็จดำเนินไปตามนครและ หมู่บ้านโดยรอบ สิ่งแรกที่เราได้เห็นแบบอย่างพระเยซูคริสต์เป็นไงครับ พระเยซูประกาศแต่อยู่ในเมืองไหม ไปประกาศที่ไหนด้วย หมู่บ้านเออไม่ใช่อยู่เฉพาะอบจต้องไปอบตด้วย ไม่ใช่เฉพาะในเมือง แต่ไปที่หมู่บ้านด้วยแสดงว่า แบบอย่างพระเยซูประกาศแบบประกาศทุกที่ครับ เออนะไม่ว่าจะในเมือง นะ หมู่บ้านโดยรอบที่ไหนก็ตามที่มีคนประกาศได้ทุกที่เอเมนไหมครับ ประกาศใน คอนโดประกาศในโรงเรียนประกาศที่ตลาด นะประกาศที่ ทุ่งหมาเมิน นะที่ ไหนก็แล้วควรที่ไหนที่เป็นควรที่เป็นเขาที่เป็นอะไรก็ไปหมด หลักการก็ปรุงไปทุกที่ไปโดยรอบเลยนะไปให้ทุกที่งั้นเนี่ยพี่น้องนี่เป็นสิ่งที่เราก็สามารถเลียนแบบว่าแสดงว่าเราสามารถประกาศได้ทุก ที่ งั้นเราจึงไม่ได้เข้าใจว่าโอ้เราจะมีงานประกาศ เราคิดว่าการประกาศจะต้องจัดเวที นะจะต้องมีคอนเสิร์ต จะต้องมีเครื่องแสงสีเสียง นั่นเป็นเพียงรูปแบบหนึ่งเท่านั้นที่เราจัดบ่อยไม่ได้เพราะมันต้องใช้แรงใช้งบประมาณนะครับเราต้องจัดใหญ่ลำบากแต่การประกาศไปหมู่บ้านโดยรอบหรือไปประกาศในวิถีชีวิตของเราเนี่ยเป็นไงครับ ได้ทุกที่ทุกที่เป็นเวทีของเราได้ที่ตลาดสดไปซื้อกับข้าวไปไหมครับ ประกาศได้เป็นพยาน ง่ายๆจริงไหมครับดังนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าโอประกาศปุ๊บเราคิดว่าต้องเป็นอาจารย์ต้องขึ้นไปบนธรรมาสน์แล้วก็ไม่ใช่เลย ประกาศทุกที่ ธรรมาสน์ของท่านอยู่ที่โรงเรียนนะครับบางครั้งมีโอกาสก็ประกาศต่อหน้าโรงเรียนได้ช่วงคริสต์มาสเนี่ยบางทีเราจัดเป็นการประกาศใหญ่หน่อยได้ใช่ไหมร้อยคนห้าสิบคนพันคนได้ แต่การประกาศแบบพระเยซูได้ทุกที่ก็คือประกาศหนึ่งคนก็ได้จำได้ไหมไปที่บ่อน้ำที่สมาเรียมาเนี่ยพระเยซูประกาศกับหนึ่งคนนะ ประกาศเป็นเพียงแค่หนึ่งคนในที่สุดหนึ่งคนนั้นนำมาทั้งเมือง เอาสิ เออนี่เห็นไหมงั้นเราประกาศได้ทุกที่น้องๆก็เช่นเดียวกันนะบางทีน้องบอกว่าโอ้โหจะไปเทศนาไปประกาศยากก็คุยกับเพื่อนซีของเราอะ เพื่อนที่กินข้าวเที่ยงด้วยกันอะค่อยๆพูดกับเขาหนึ่งคน ดำเนินชีวิตได้ดีด้วยนะเป็นแบบอย่าง พูดสุภาพนะครับแบบอย่างชีวิตแล้วค่อยๆเป็นพยานหนึ่งคนทีละคนทีละคนในที่สุดเนี่ยเราจะแผ่อิทธิพล <laughs> ชีวิตที่ดีนะครับนะเป็นสิ่งที่ดีในมหาลัยในโรงเรียนมหาลัยยิ่งดีมีม้าหินมีซุ้มมีอะไรใช่ไหมมีศาลาต่างๆเนี่ยบางคนเนี่ยนั่งอยู่คนเดียวไม่รู้คิดอะไรอยู่นะเราก็ไปเป็นพยานนะเป็นไงเพื่อนเรียนอยู่ปีไหนเรียนอยู่คณะอะไรมีอะไรที่เราจะช่วยได้ก็ค่อยๆเปิดตัวนะก็สามารถทำได้รุ่นพี่รุ่นน้องก็ไปแบ่งปันได้ดังนั้นเนี่ยนี่คือรูปแบบการประกาศพระเยซูก็คือประกาศทุกที่ ตลอดเวลาไม่ต้องวางแผนล่วงหน้า <laughs> เจอใครก็ได้เลยนะแต่ถ้าท่านเป็นคนที่ประกาศไม่เก่งจะทำไง เข้ากับคนไม่ได้เพราะผมเคยแบ่งปันแล้วนะว่าก่อนที่จะประกาศเนี่ยต้องเข้าคนก่อนเข้าเรื่องจำได้ไหมเคยให้เขาคิดเนี่ยต้องทักทายก่อนเป็นเบื้องต้นนะฮะอัธยาศัยดีนะประเทศไทยเป็นเมืองยิ้มเมืองสยามเมืองอะไรก็แล้วแต่ดีอยู่แล้วนะทักทายดีนะทักทายก่อนนะจะพูดเป็นภาษาที่รู้จักกันดีถ้ามาจากอีสานถ้าท่านพูดอีสานก็ยิ่งดีใช่ไหมครับโอ้นี่พวกเดียวกันนะอะไรอย่างเงี้ยนะเข้าคนให้ได้ก่อนนะทักทายเป็นยังไงเนี่ยเมื่อยิ้มทักทายกันเสร็จหลังจากนั้นก็เข้าเรื่องได้ ถ้าท่านเป็นอย่างนั้นไม่ค่อยมีนะก็ไปกับคนที่คนที่อย่างนี้สิครับไปเลียนแบบเขาเออจะไม่ไปเป็นคู่สิครับคนที่ชอบพูดเป็น extrovert แต่คนนี้ introvert ไม่ค่อยพูดจะพูดก็ต่อเมื่อเชิญให้พูดนะไปสองคนเนี่ยนะคนที่ที่เป็นชอบพูดกับคนเนี่ยก็พูดก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวก็เชิญคนที่ไม่ค่อยพูดเนี่ยช่วยเป็นพยานชีวิตนะมาเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าเออมาเชื่อพระเจ้าได้ไงอ่าคนที่ถูกเชิญก็จะพูดแล้วเห็นไหมพี่น้องเราก็ไปกับคนที่ยิ่งเราไม่ค่อยพูดนะเราไปกับคนที่พูดเก่งหน่อยเราจะได้เลียนแบบช่วยกันนะเราก็พูดนิดหน่อยเขาพูด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราพูด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราค่อยๆฝึกก็จะเป็นนะครับประกาศทุกที่เอเมนไหมครับที่ท่านอยู่ที่ทำงานนะครับศาลารอรถนะครับตรงไหนก็แล้วแต่ได้นี่เป็นสิ่งที่พระเยซูเสด็จไปทั้งนครคือตัวเมืองหรือชนบทโดยรอบนะครับทรงสั่งสอนในธรรมศาลาของเขาประกาศข่าวประเสริฐแห่งแผ่นดินของพระเจ้าโอเคประการที่สองก็คือพระเยซูประกาศแบบไหนครับแบบอย่างก็คือประกาศแผ่นดินของข้าพเจ้าของพระเจ้าวงเล็บไม่ใช่แผ่นดินข้าพเจ้าก็คือประกาศเรื่องราวของพระเจ้าเรื่องของพระเยซูไม่ใช่ประกาศเรื่องตัวเองแม้ว่าพี่น้องนิดหนึ่งนะแม้ว่าเราต้องเป็นพยานชีวิตใช่ไหมครับเราจะต้องเป็นพยานชีวิตเสริมกับพระกิตติคุณใช่ไหมครับแต่เราต้องรู้ว่าแผ่นดินของพระเจ้าหรือพระกิตติคุณเป็นข่าวประเสริฐคำพยานของเราเป็นตัวรับรอง confirm ว่าข่าวประเสริฐเป็นจริงในชีวิตของเรางั้นคำพยานชีวิตของเราประสบการณ์ของเราไม่ใช่แกนกลางของข่าวประเสริฐข่าวประเสริฐคือการที่พระเยซูมาเกิดมาตายและเป็นขึ้นจากความตายเพื่อไถ่บาปเราทั้งหลายดังนั้นเนี่ยพระเยซูประกาศแผ่นดินของพระเจ้า พระเยซูไม่ได้ไปไปเอ่อเปิดสาขา Jesus Furniture พระเยซูไม่ได้ไปขยายสาขาเพราะพระเยซูอยู่ในครอบครัวทำเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมช่างไม้พระเยซูไม่ได้พูดเรื่องของตัวเองแต่พูดอาณาจักรของพระเจ้าประกาศแผ่นดินของพระเจ้า ไม่ใช่แผ่นดินของข้าพเจ้านี่คือสิ่งที่สำคัญ นะ ให้ข้อคิดเพิ่มเติม ในการประกาศแผ่นดินของพระเจ้าในการปลดปล่อยคนจากแผ่นดินของมารหรือจากอานุภาพของมารร้ายเนี่ยเพื่อจะพาเขาเข้าสู่ อาณาจักรของพระเจ้า พี่น้องมันต้องพามาทั้งสามส่วนพามาให้ทั้งหมดทั้งคนก็คือร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณ สิ่งที่เคยบอกแล้วเรารู้ว่าคนนี้นี่มีปัญหาด้านไหนใช่ไหมครับร่างกายก็เจ็บป่วยใช่ไหมครับจิตใจก็ซึมเศร้าเจอปัญหาไม่รู้ใครช่วย แล้วหรือว่าถูกผีเข้าก็คือวิญญาณดังนั้นเนี่ย นักเทศหลายคนก็แนะนำเลยว่าเมื่อเราประกาศแผ่นดินของพระเจ้าก็คือประกาศ ขับผีรักษาโรค ครบทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณ นะคนนี้เนี่ยมีปัญหาถ้าผีเข้าเลยนะ ก็ต้องขับผีอะ <laughs> นะครับใช่ไหมครับ หรือคนที่เจ็บป่วย เวลาเราประกาศเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าพระเจ้าช่วยนะก็ต้องเชื่อว่าวางมืออธิษฐานเผื่อเขา ถ้าหายป่วยเมื่อไหร่ปุ๊บยังไงครับมันก็เป็นอัศจรรย์ที่เขาจะบอกต่อต่อกันไป ดังนั้นนะครับแผ่นดินของพระเจ้าการประกาศหรือการเทศนาเนี่ยจึงครอบคลุมทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณถ้าคนนั้นมีปัญหาด้านไหนเราจะได้ช่วยเขาย้ายเขาออกมาจากอาณาจักรแห่งความมืดอาณาจักรของมารอาณาจักรของสิ่งเสพติดอาณาจักรของเอ่อความชั่วทั้งหลายความมืดมาสู่อาณาจักรของพระเจ้าแผ่นดินของพระเจ้าเพราะแผ่นดินของพระเจ้าคือความชอบธรรมความบริสุทธิ์คือความสว่างความถูกต้องทั้งหลายใช่ไหมครับเหมือนกับอิสราเอลเนี่ยต้องถูกย้ายออกมาจากอียิปต์ฉันใด เราทั้งหลายก็ต้องออกจากอียิปต์ซึ่งเป็นภาพเปรียบเหมือนกับโลกนี้ นะครับเป็นทาสเต็มด้วยความทุกข์ ใช้เวรใช้กรรมไม่มีวันหมดสิ้นเพราะเขาเป็นทาสเห็นไหมครับเขา อิสราเอลเนี่ยเป็นทาสไม่มีสิทธิ์ในตัวเองเลยเพราะอยู่ใต้ฟาโรห์ก็เหมือนกับมนุษย์ทุกคนปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในอียิปต์เยอะ ใช่ไหมอยู่ในถูกควบคุมด้วยอำนาจของระบบของโลกนี้ นะครับดังนั้นเราจะต้องปลดปล่อยเขาพาเขาเข้าสู่ออกจากและเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้าฉะนั้นเนี่ยมีแต่พระเยซูเป็นคำตอบเท่านั้นที่จะปลดปล่อยคนให้เข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้าได้โมเสสเป็นผู้ปลดปล่อยคนอิสราเอลออกจากอียิปต์แม้ในฝ่ายธรรมชาติพระเยซูเป็นผู้ปลดปล่อยเราออกจากอำนาจแห่งความบาปความมืดความตาย เพราะพระเยซูมีชัยชนะแล้วดังนั้นเนี่ยเราจึงไปประกาศแผ่นดินของพระเจ้าไม่ใช่ประกาศเรื่องของข้าพเจ้าแม้เราจะต้องพูดคำพยานของเราบ้างว่าเมื่อเรามาเชื่อพระเจ้าแล้วชีวิตเปลี่ยนแปลงมาเชื่อพระเจ้าได้อย่างไร พบพระเจ้าได้อย่างไรชีวิตเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็ต้องเสริมเข้าไปนิดหน่อยนะครับแต่เนื้อหาก็คือข่าวประเสริฐครับ ประการที่สามครับ พระวจนะของพระเจ้าพูดต่อไป เมื่อพระองค์ข้อสามหกเมื่อพระองค์ทอดพระเนตรเห็นประชาชนก็ทรง สงสารเขา แสดงว่ามีใจอะไรครับพระเยซู มีมีความนะเมตตามีความ ความรักใช่ไหมครับ ประกาศด้วย ความรักนะครับ เห็นปุ๊บเนี่ยครับสงสารเลยเพราะพวกนี้ถูกรังควานถูกอำนาจมืดรังควานพี่น้องเห็นไหมเคย สังเกตไหมว่าในยุคสมัยนั้นเนี่ย เมื่อพระเยซูทำพระราชกิจเนี่ยเจอเจอคนถูกผีเข้าเยอะจริงไหมครับเดี๋ยวก็ลูกสาวเดี๋ยวก็ลูกชายเดี๋ยวคนนั้นน่ะลูกของเขาก็ถูกผีเข้าเห็นไหมมีเยอะมีบ่อยจริงไหมครับไปที่เมืองกาซาเลยแล้วก็มีคนถูกผีเข้าถูกโซ่ตรวนมัดไว้ อันนั้นเป็นผีที่ครอบงำแล้วก็เห็นชัดเจนแต่ผีปัจจุบันนี้เนี่ยก็เยอะกว่าอีก <laughs> จริงไหมครับยุคปัจจุบันเนี่ยผีที่น่ารักไงเยอะปัจจุบันนี้ <laughs> ผีน่ารัก <laughs> นะผีที่เป็นค่านิยมต่างๆเป็นสิ่งต่างๆมาครอบงำคนยุคปัจจุบันนี้เนี่ย ใช่ไหมครับที่ผ่านมาทาง ไร้สายบ้างใช่ไหมบางทีเบื้องหลังก็มารนะ จริงไหมครับ บางอย่างมันชัดเจนมากวงดนตรีบางวงในอเมริกาเนี่ยพูดชัดเจนแล้วว่าบูชาซาตานอันนั้นก็ชัดมาก นะครับมีกะโหลกไขว้มีมารมีอะไรนะอันนั้นก็ชัดเจนมาก และแถมก่อนเล่นมันก็มีบวงสรวงอะไรด้วยอันนั้นก็ชัดเจนมากแต่บางอย่างที่เป็น สิ่งที่ครอบงำคนในยุคปัจจุบันเนี่ยบางครั้งมันดูดีไง ใช่ไหมมันเป็นสิ่งที่ กล่อมคนดีนะฮะกล่อมอะไรต่างๆให้ดีนะสิ่งเสพติดต่างๆแต่เราอยู่ในความสว่างเราต้องประกาศคนเพราะคนถูกครอบงำ ใช่ไหมครับจึงน่าสงสาร สังคมประเทศนี้เนี่ยจึงน่าสงสารคนรุ่นต่อไปก็น่าสงสารนี่จะเป็นภาระใจที่บอกว่าเราต้องเร่งด่วน เราต้องขอพระเจ้าช่วยตัวเราเองก่อนมีชัยชนะเหนือสิ่งเสพติดทั้งหมดวัยรุ่นทั้งหลายทุกคน เพื่อเราจะช่วยคนอื่นได้ นะเรารู้อยู่แล้วบางอย่างนี่นะแต่เพราะว่าบางทีคนพูดกันเยอะไงใครๆเขาก็ทำกัน เราก็ถูกหลอกว่าเออคงไม่เป็นไร เยาวชนทั้งหลายเราต้องแยกแยะแล้วนะครับในยุคปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับเราต้องดูว่ามันถูกหรือผิดไม่ใช่เสียงส่วนใหญ่ว่า นะครับไม่ได้นะเราจึงต้องพระเยซู ห่วงใยสงสารเห็นไหมวันหนึ่งพระเยซูเสด็จหลังลาเข้าสู่เยรูซาเล็มมองกรุงเยรูซาเล็มปุ๊บพระเยซู ทรงพระกันแสงแปลว่าอะไรครับกันแสง <laughs> ไม่ใช่ฟิล์มกองแสงกันแสงนี่ไม่ใช่กันแสง <laughs> แปลว่าร้องไห้ พระเยซูร้องไห้เพราะว่าไม่นานพระองค์จะต้องไปกางเขนแล้วใครจะดูแลคนเหล่านี้ เพราะแกะถ้าไม่มีผู้เลี้ยงเนี่ยก็เป็นเหยื่อของสุนัขป่าทั้งนั้น คนในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยพ่อแม่มีลูกก็ตามแต่พ่อแม่ไม่สามารถดูแลลูกได้บางทีจริงไหมครับ ลูกก็ไปตามค่านิยมไปตามอะไรพ่อแม่ไปไม่ทันตามไม่ทัน และบังคับก็ไม่ได้ นี่จึงเป็นสิ่งที่น่าสงสารเราอยู่ในยุคที่ ต้องขอพระเจ้าเมตตานะเราได้รับข่าวประเสริฐแล้วเราพบคำตอบแล้วพี่น้อง เยาวชนอนุชนนะต้องยืนหยัดหนักแน่น เป็นแบบอย่าง เอเมน นะเพราะคนส่วนใหญ่ในห้องเรียนของเราเนี่ยเขายังไม่รู้จักกับพระเจ้าเขามีแนวโน้มไปในทางที่ไม่ถูกอยู่แล้วท่านต้องยืนเด่นกล้าเลยใครจะว่าท่านเป็นบาทหลวงแม่ชีก็ขอบคุณพระเจ้า บริสุทธิ์เราให้พระเจ้าพอพระทัย แต่เราก็มีสติปัญญาเราก็ไปกับเขาวันหนึ่งเขาจะคิดถึงเราเมื่อเขาเจอปัญหาเออเขาจะมาหาเราเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ เสียสละเป็นคนที่รักเขาเป็นคนที่อธิษฐานเผื่อเขาเราจะชนะใจเขาได้ ดังนั้นเนี่ยเราจะประกาศได้เราต้องมีหัวใจแห่งความรักเรียกว่าเมตตาสงสารเคลื่อนใจเรา ถ้าเราไม่รักคนเราเออช่างมันมันไม่ญาติเรานี่ <laughs> ลูกใครก็ไม่รู้ เราก็ยากงั้นมันจึงต้องถูกเคลื่อนด้วยความรักหัวใจพระเยซูเนี่ยรักสงสารนั้นเนี่ยพี่น้องจึงต้องมีใจรักมองเห็นคนทั้งหลายที่ความตกต่ำคนอยู่ในความบาปความมืดเนี่ยโอ้โหพี่น้องต้องห่วงใยรักเขาว่าโอ้พ่อแม่เขาจะคิดยังไงนะ ส่งมาเรียนแต่ว่ามาทำอย่างนี้ได้ไง ใช่ไหมยุคปัจจุบันนี้มันตกต่ำมากทางด้านศีลธรรมด้วยนะครับ ใช่ไหมอยู่กันเป็นครอบครัวครอบครัว <laughs> ใช่ไหมมันก็จริยธรรมทาง ศีลธรรมก็ไม่มีแล้วในยุคปัจจุบันนี้ ถ้าเรารักษาชีวิตดีอยู่รักษาไว้แล้วก็เพื่อจะเป็นเกลือที่จะรักษาสังคมช่วยคนเหล่านี้ เอเมนไหมครับนั่นนะครับต้องประกาศด้วยความรักนี่พระเยซูสงสารเขา เมตตาเขานะครับ สุดท้าย เราได้เห็นถึงสัดส่วนของคนเนี่ยมีเยอะพระคัมภีร์บอกว่าข้าวที่ต้องเกี่ยวนั้นมีมากแต่คนงานยัง น้อยอยู่นะครับเหตุฉะนั้นพวกท่านจงอ้อนวอนผู้เป็นเจ้าของนาให้คนส่งคนงานมาเก็บเกี่ยวพืชผลของพระองค์ นั้นสิ่งพระเยซูเนี่ยไม่เพียงแต่พระองค์ทำแต่พระองค์ก็ได้ท้าทายพวกเราต้องอธิษฐานเผื่อต้องขอคนงานมาช่วย อธิษฐานขอทีมงานมาช่วยในการรับใช้พระเจ้าประการที่สุดท้ายบอกว่าไงครับ อธิษฐานหนุนใจท้าทายทุกคนให้ประกาศ เออนี่ พระเยซูไม่เพียงแต่ทำเองเพราะพระองค์ไม่นานเดี๋ยวผมก็เสร็จแล้วผมก็ไปกางเขนแล้วไปสวรรค์แล้วเราเราก็จะอยู่ไม่นานแล้ว <laughs> นะครับแม้ผมอาจจะอยู่อีกสักห้าสิบปีแต่ก็แป๊บเดียว <laughs> ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเราจะต้องอธิษฐานวิงวอนขอส่งทีมงานส่งคนมาช่วยนะครับในการประกาศ นี่เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง นะเพราะยุคปัจจุบันนี้น่าเป็นห่วงก็คือคน ประเทศไทยก็จะ เข้าสู่ สูงวัย ประชากรจะลดลงนะครับอีกยี่สิบปีสามสิบปีข้างหน้าจะไม่เกิน เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านแล้วตามที่เขาสถิติเขาบอกมานะฮะว่าอีกสัก สี่สิบห้าสิบ ปีเนี่ยมันจะลดลงเหลือห้า หกสิบกว่าล้านห้าสิบกว่าล้านมันจะลดลงเพราะ คนเกิดน้อยกว่า น้อยแล้ว นะฮะ นี่จึงเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วง ในฝ่ายวิญญาณนะพี่น้องรู้ไหมครับ ก็น่าเป็นห่วงใช่ไหมครับเราอยู่ในยุคที่มีความเจริญมีแสงสีเสียงต่างๆล่อลวงคนรุ่นใหม่ไปเยอะประเทศเกาหลีเป็นสิ่งที่เตือนใจเราเกาหลีเป็นประเทศที่ คริสเตียนมีเยอะมาก สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแต่รุ่นนั้นกำลังอายุ ห้า หกสิบ เจ็ดสิบ ทั้งนั้นแล้ว วัยรุ่นเกาหลียุคปัจจุบันเนี่ยที่ร้อนรนกระตือรือร้นเนี่ยน้อยมากแล้ว ลดลงซึ่งเป็นช่องว่างที่น่าเป็นห่วงที่สุดเขาบอก ไปที่เกาหลีสิ โบสถ์ส่วนใหญ่นะ สวทั้งนั้น ไม่มีสส มีแต่สว หมดเลยนะครับ เพราะมันยุคสมัยนั้นนะมันทุกคนก็แก่ขึ้นแก่ขึ้นเนี่ยแต่ไปหมดแล้วก็ทุกคนก็รักพระเจ้านะแต่มันขาดช่วงนี่เป็นสิ่งที่ลำบากมากผมจึงดีใจที่มีคนหนุ่มคนสาวไหนยกมือขึ้นหน่อยยกมือขึ้นหน่อยคนหนุ่มคนสาวอายุสิบสี่ปีขึ้นไปโอ้ท่านเป็นบุคคลที่สำคัญ โอ้นี่เนี่ยฮะต่ำกว่ายี่สิบห้าต่ำกว่าสามสิบเนี่ย เราต้องเป็นผู้นำในยุคนี้ต้องลุกขึ้นแล้วนะครับ อย่ารอให้บอกว่าเราจะรับใช้ตอนอายุห้าสิบนั้นสายไปแล้ว ตอนนี้แหละดีที่สุดไม่ต้องกลัวนะครับผู้ใหญ่ก็จะเสริมกำลังผู้ใหญ่ก็ร่วมมือนะครับนั้นวัยรุ่นก็ต้องประกาศกัน นั้นเนี่ยสถิติคนเชื่อพระเจ้าในเกาหลีเนี่ยมันจะไปไม่ค่อยได้มันจะลดลงนะ พวกคนรุ่นใหม่ไปเต้นอะไรละอะไรป๊อปป๊อปอะไรเคป๊อปอะไรต่างๆผมก็ไม่รู้จักนะ ก็ไปชอบดารังดาลงดาราเนี่ยนะติดไปเทรนนั้นหมดเนี่ยแต่ข่าวประเสริฐเนี่ยนะ คนรุ่นใหม่เนี่ยมันจะขาดช่วงดังนั้นเนี่ยขอบพระคุณพระเจ้าที่เรามีทุกรุ่นในโบสถ์เรา วันนี้มีรุ่นสองขวบใช่ไหมครับมีสองขวบสามขวบก็ขึ้นมาแล้วแต่คนที่มากกว่าสี่ขวบแล้วต้องร้อนรนกว่านี้ อย่าอธิษฐานเผื่อนะทุกโรงเรียนนะปีนี้เนี่ยเราก็จะประกาศอย่างน้อยสาม สามพันคนใช่ไหมตามโรงเรียนเราก็ไปหว่านสักครึ่งชั่วโมงไปประกาศนะไปหว่านไว้แล้วเขาจะกลับมานะนั้นก็ดีใจนี่เป็นแบบอย่างของพระเยซูในการประกาศให้เราได้เรียนแบบพระองค์ประกาศทุก ที่ทุกหนทุกแห่งนะครับประกาศแผ่นดินพระเจ้าไม่ใช่แผ่นดินของเราประกาศด้วยความรักและเราต้องอธิษฐานขอทีมงาน มาช่วยกันประกาศและเราเชื่อว่าจะเห็นอาณาจักรของพระเจ้ามาตั้งอยู่พี่น้องเราจะเห็นคนหลั่งไหลกันเข้ามามากมายเอเมนไหมครับ พี่น้องลองคิดดูแค่เราหนึ่งคนที่นี่เนี่ย สัปดาห์หน้าไปพาแพะหนึ่งคนมาเนี่ยพี่น้องมันเต็มแล้วครับ มันเต็มแล้วเอเมนไหมครับ ดังนั้นสิ่งที่ฝากบอกกับพี่น้องไว้นะไม่ว่าจะเป็น ปฏิบัติการแอนดรูนะวันนี้ก็มีภาระนิดหนึ่งพูดถึงแอนดรูเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มาเชื่อพระเจ้าปุ๊บเสร็จไปพา ซีโมนเปโตรมาก็ไปพาเพื่อนเรามาง่ายที่สุดไหนใครไม่มีเพื่อนบ้าง น่าเอ็นดูมากเลย ถ้าไม่มี <laughs> น่าสงสารมีทั้งนั้นแหละ แล้วอธิษฐานกับพระเจ้านะกลับไปเนี่ยอธิษฐานเขียนชื่อไว้เลยเนี่ยในห้องมีสี่สิบคน เขียนชื่อสักสิบ สิบคนก็ได้ที่เราอย่างน้อยรู้จักดีนะเนี่ยก็อธิษฐานเผื่อเขาทุกๆวัน แล้วค่อยๆพามาทีละคน จะพามาเลยหรือไม่พามาก็หรือไปร่วมกลุ่มอะไรก็แล้วแต่นะ ทีละคนเดี๋ยวจะเห็น นะครับว่าคนจะหลั่งไหลกันเข้ามาอย่างมากมายนะครับท่านจะเป็นนักประกาศที่จะ มีลูกแกะ ยี่สิบคนตอนอายุ สิบแปดปีเองสิบห้าปีเองเอเมน ทำได้นะเพราะว่าสมัยนี้เป็นสิ่งที่ใครๆก็ก็เปิดใจง่ายนะดังนั้นก็อยากจะฝากกับเราทุกคนนะครับ ที่จะเห็น คนหลั่งไหลกันเข้ามาและรวมทั้ง มิติใหม่ เอ็น ดี ซี ยกกำลังสามนะครับอันนี้เป็นโครงการที่เราจะใช้ตลอดเดือนนี้นะครับ นะปฏิบัติการเอ็นดูก็คือไปพาลายอธิษฐานเผื่อเขาและพาเขามา มีเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งแอนดรูก็คือเขาไปพาพี่ชายเขาพาเพื่อนเขามา แต่มีอีกบางคนที่เราต้องไปพามาก็คือคนที่เคยเชื่อพระเจ้าแล้ว แล้วหลงหายไป เขาบอกว่าพวกนี้เป็นพวกที่ เราต้องเอ็นดูเขา เราจะต้องพาทั้งแอนดรูและพวกเอ็นดู พวกเอ็นดู <laughs> นะเราก็แยกแยะนะพวกที่เอ็นดูเขาก็คือเขาเคยเชื่อพระเจ้าแล้วแล้วก็หลงหายไปนะเป็นเหมือนซักเครียดก็ได้นะเราต้องเอ็นดูเขาพาเขากลับมา กี่คนจะร่วมมือกับโครงการนี้บ้าง พระเยซูเป็นแบบอย่างแล้วเอเมน ยกมือลาอธิษฐานด้วยกันครับตั้งใจสัญญาว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนพิเศษที่เราจะสัญญาร่วมกันกับพี่น้องว่าเราจะปฏิบัติการในการประกาศ พระนามของพระเจ้าประกาศแผ่นดินของพระเจ้า เราขอบพระคุณพระองค์พระเยซูคริสต์ที่เป็นแบบอย่างในการที่จะมาประกาศแผ่นดินของพระเจ้าพระองค์ได้ประกาศทุกที่ทุกหนทุกแห่งไม่ว่าในเมืองหรือชนบทโดยรอบขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ประกาศอาณาจักรพระเจ้าไม่ใช่ประกาศเรื่องตัวเองขอบพระคุณพระเจ้าขอพระเจ้าเจิมเหนือทุกมือที่ยกขึ้นให้เขามีสิทธิอำนาจในการประกาศในการขับผีในการวางมือรักษาโรคโอ้พระองค์เจ้าเหนือสิ่งใดขอพระเจ้าเติมความรักของเราที่เราจะรักห่วงใยคนที่อยู่ในความทุกข์อยู่ในปัญหาอยู่ในความมืดที่เราจะเมตตาสงสารด้วยความรักของพระเจ้าที่เราจะไปบอกข่าวดีกับเขาได้พระองค์เจ้าเราวิงวอนต่อพระเจ้าขอพระเจ้าส่งคนงานส่งคนที่รักพระเจ้าคนที่ตัดสินใจคนที่อาสาตัวในการที่จะร่วมมือกับเราในการออกไปประกาศในทุกๆวันตั้งแต่วันนี้วันที่หนึ่งธันวาจนตลอดเดือนนี้เราจะเห็นการเก็บเกี่ยวคนมากมายเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเจิมเราทุกคนด้วยเถิดทรงโปรดใช้เราไปเถิดเราขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนขอพระเจ้าอวยพรครับ